มะกรูด อันนี้แก่นะ นิ่ม เดี๋ยวยายจะเอาน้ำหมักผม มะกรูด ตระกูลเดียวกับส้มโอ อันนี้ส้มโอนะเพื่อนๆ อันเนี้ยดูจากผิวแล้วแก่ทุกอันนะเพื่อนๆนะ ถ้าแก่ก็อันตาเขาจะใหญ่ๆอย่างนี้นะ จะใหญ่ๆ แล้วก็ก้นเนี่ยกดลงไปเนี่ยจะบุ๋มนะ ถ้าดูส้มโอกดแก่กดตรงเนี้ยจะบุ๋ม แล้วก็ตาจะห่างๆ อันนี้ถือว่าแก่ทุกลูกนะเพื่อนๆ กดลงหมดเลย แก่ทุกลูก แก่ทุกลูก เดี๋ยวมาดูตอนปอกกัน ถ้าปอกแล้วเปลือก เปลือกบาง ก็กินเนื้อ ถ้าเปลือกหนานะ ยายจะทำเปลือกส้มโอเชื่อมให้กิน ยายไม่รู้พันธุ์อะไรนะ ยายดูส้มโอไม่เป็นนะเพื่อนๆ แต่แก่ทั้งสามลูกนี่แก่หมดเลย เดี๋ยวมาดูกัน ตอนยายเชื่อมเปลือกนะ